โอ้ย ลมนี่เขาว่า
โอ้ย สิแม่นกวาดแล้วกวาดอีกเนาะ มื้อเช้าน่ะข้อยก็กวาดแล้วสองสามรอบแล้วก็โลนอยู่นี่ล่ะใบไม้น่ะ โลนได้โลนดีแท้
ช่วงมันโลนไงวะ โลนคักโลนแน่ แล้วก็นั่นน่ะละ ใบอ่อนเกิดแล้วเด้นี่ เออ อยู่นี่ก็ฮ่มดีแล้วแถวนี้ เฮาเฮ็ดบ้านน้อยกันดีบ่ เอาบ่ ติดแอร์ดีๆ เฮ็ดหลังคาสูงๆ มันจั่งเย็น
โอ้ย เซา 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 เซาหาค่าใช้จ่ายมาให้ข่อยหลาย
เอ้า
อย่าสู่หาค่าใช้จ่ายนั่นอันนั้นอันนี้มา ตั้งเฮือนหลังบักใหญ่เจ้าก็บ่นอน เจ้าก็บ่อยู่ เจ้ายังสิมาเฮ็ดเฮือนหลังน้อยอีก
หลังใหญ่น่ะมันคนหลาย มันแล่นไปแล่นมา มันหยอกกัน
โอ้ย
สู้เสร็จนั่น กลางค่ำกลางคืนมานั่น สู้จะพากันนอน เดี๋ยวเปิดประตูออก เดี๋ยวเปิดประตูเข้า ตึ้งตั้ง ตึ้งตั้งอยู่ แล้วก็หยอกกันละบาดนี้ จะนอนก็บ่ได้นอน เดี๋ยวก็ไปเอิ้นพ่อละบาดนี้ ข้อยว่าไปเฮ็ดบ้านน้อยอยู่พี้ เฮ็ดหลังคาขึ้นมาสูงๆ แล้วก็เฮ็ดผนังหนาๆ แน่ ปิดประตูเงียบ บาดนี้ติดแอร์ มิดจัด บ่ได้ยินเสียงผู้ใดเลย อยู่ในบ้านใหญ่น่ะมันหลายคน
โอ้ย บ่ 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 เซาโลด เซาโลด ข่อยเมื่อย ข่อยท้อ ข่อยบ่อยากได้หยังซุมื้อนี้ มีกินก็กิน มีนอนก็นอน ข่อยบ่อยากได้อิหยังเลย ข่อยเมื่อย ข่อยท้อ เจ้าเข้าใจบ่
เว้าจั่งซี้นั่น มีแต่ซุมมันเฒ่าแล้วเด้ สิเป็นจั่งซี้ล่ะ มักอยู่แต่ในห้องเจ้าของ เปิดแอร์ เบิ่งคลิปซั่นตั๊ว เบิ่งละครซั่นตั๊ว บ่อยากไปไสมาไส
แม่น
ขี้คร้าน บ่ได้ชวนไปเที่ยวไสก็บ่อยากไป
แม่น
หมกตัวอยู่แต่ในเฮือนหั่นล่ะ
เออ
เป็นจั่งซั่นล่ะ
แม่น
ท้อแล้วแม่นบ่ ซุมื้อนี้เมื่อยแล้วแม่นบ่
ท้อ ข่อยเมื่อย ข่อยบ่อยากได้หยัง
โอ้ย เนาะ อายุส่ำนี้ รู้จักเมื่อยเป็นล่ะ เจ้าสิไปท้อเฮ็ดหยัง เจ้าสิไปงืดเฮ็ดหยัง แต่หามันบ่มีแขนมีขา มันก็ยังลุกขึ้นสู้เนาะ
หำบ่มีแขนมีขา มันยังลุกขึ้นสู้
เออ
โอ้ย เจ้าก็จะแม่นหาแนวมาเปรียบเทียบเนาะ
ลุกขึ้นนี่ บ้านหลังน้อยๆ นี่ ยกพื้นขึ้นสูงๆ บัดนี้ กันงูเงี้ยวเกี้ยวขอ ยามฝนมาเฮาก็อยู่สบาย ติดแอร์เข้าไปจักตัวหนึ่งนี่ ติดทีวีนอนบาดนี้ เบิ่งลงไปบาดนี้ เออ
โลดเจ้า ข้อยบ่อยากได้หยังยังว่า ข่อยเมื่อย
โอ้ย เว้าหยังเจ้าก็บ่เอานำจักอย่างดอกเจ้านั่นน่ะ
เมื่อย ข้อยบ่อยากได้หยังละ
ไปหาแนวเย็นๆ มากินได้ไป
บ่ บ่ บ่ค่ะ
นั่นจั่งซั่นแหละ มาซุ่มแซวกันนะตัว โอ้ มื้อนี้ก็ฮ้อนแท้วะ
ฮ้อน
หาแนวเย็นๆ หวานๆ ไปกินเลยนะ ไปไป
มื้อแลงจั่งกิน วันเกิดลูกพร้อมหั้นนะ มื้อแลงข้อยสิซื้อมาพร้อมกันเลย ข้อยว่าสิออกไปหาซื้อแนวอยากให้กินอยู่นี่ เจ้าสิไปนำข้อยบ่
โอ้ย ไปโลด ไปโลด พากันอยากกินหยังกัน กันไปหาซื้อเอาโลด
วันเกิดลูกหั้นนะ มันแฮ่งลุ้นอยู่เด้ว่าเจ้าสิซื้ออีหยังให้อยู่
เอา เขาว่าซั่นบ่
แม่น นำแม่นั่นเขาได้ซุปีอยู่แล้ว แต่ว่านำแม่นั่นสิ ของเล็กๆ น้อยๆ นำพ่อเขาก็อยากได้เป็นชิ้นใหญ่ๆ แน่หั้นนะ เขาว่าหั่น
มาสร้างอยากได้ใหญ่แท้เนาะบัดนี้เนาะ อยากได้อีหยัง
<laughs> เจ้าสิซื้ออิหยังให้ลูกบัดนี้
ห่วย
เขาลุ้นอยู่เด้อ
บ่มีแล้วเนาะ
เอ้า
สิซื้อจั่งใด
บ่มีหยัง เจ้าก็ต้องวันเกิดลูกปีละเทื่อแหม ก็หาแนวให้ลูกแหน่เป็นหยัง
โอ้ย กูบ่มีเงิน เงินอยู่นำมึงเบิด ก็จั่งว่า ห่วย เอาใช้ไปซื้อเดี๋ยวนี้
เงินอยู่นำข่อยเบิดว่าติ
เออ บ่ว่าแต่ของขวัญแล้ว จะได้ซื้อชามะนาวให้ลูกยังบ่มีเงินอยู่นี่
โอ้ย
ได้ซื้ออันกับข้าวมากินอยู่นี่ก็ยังบ่มีเงินจักบาทเนาะ เดี๋ยวจะได้ว่าจะได้แนวใหญ่ๆ อีหยังในแนวใหญ่ๆ มีแต่ก้อนอิฐกูนี่แหล้ว
เขาอยากได้บ้าน อยากได้รถ ไปจั่งซั่นละมั้ง
เนาะ
ซื้อให้เขาหั่นตั๋ว
มันบ่ฮู้จักติว่า แต่กูอยู่ซุมื้อนี่กูก็อาศัยเขาอยู่เนาะ รถนี่กูก็ขี่นำเมีย บ้านนี่กูก็อยู่นำเมียเนาะ มาสร้างมาแท้
จักแล้ว เขาเห็นพ่อเขาหาเงินซุมื้อเนาะ
โอ้ย หาซุมื้อก็สิบ่ใช้ไปซุมื้อคือเก่านั่นบ่
เขาคิดว่าเจ้าสิมีเงินหั่นล่ะ
โอ้ย มาสร้างว่า
เจ้าก็สิบ่มีเสื่องเล็กเสื่องน้อยไว้แน่บ่
โอ้ย ไปหาเงินไหน ไปหาเงินไหนอีพ่อเอ้ย
เอา ข้อยสิไปตลาดเลยเด้เนี่ย
สิมาหาเงินเก่งเงินนั่นมาได้ไสเนาะ เงินก็หามาได้ก็อยู่นำสูเบิดเนาะ